มันก็
อ่ะได้แล้ว
ไปเวลาเลย
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน มาเด้อป้าอ้อยสิตำกุ้งเนาะจ้ะตำกุ้งเอ่อกุ้งฝอยเฮาเนี่ยตำใส่มะกอกแซ่บ
เฮ้ยตะวันมาแล้วเดี๋ยวนี้
ๆยังเราไปอะนะ
ไปไหน
นี่จ้ะตำกุ้งเฮา
ยังไม่มีใครดูเลย
มาเด้อมากินน้ำกัน
เอา
หอมขนาด
ค่าถ่านเด้อลูกเด้อคนละสองร้อยเอา
อ๋อคนดูสองคนแล้ว
อืม
คิวสวัสดีเร็ว
สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดี สวัสดีจ้า อันนี้แม่ตุ่นเด้อ
แม่ตุ่มเด้อ
เบิ่งตำกุ้งเนาะจ้ะ
นี่ตำกุ้งเนาะค่ะเนาะ
มันคือมืดๆเนาะ ตำกุ้งฝอย
ตำกุ้งสอบ
พ่อไปใส่ละ
อ่า พ่อเราไปหามาเนาะจ้ะ
อืมพ่อไปใส่หมด
ใส่ตู้เย็นไว้ เอา
สวัสดีคนดูห้าคนจ้า
ยังหมันมาเดี๋ยวนี้ ว่าไปยามกุ้งแป๊บเดียวเขากลับมาซะ
ยัง อัน
นี่เลย
เราเอาอันแนวไปเกี่ยวหญ้านำอยู่บ่
บอกแม่ว่าว่าหยาพอแล้วไปจังไหน
สวัสดีคนดูทุกคน
น้องหญิง อุ้ยอ่อม แกงอ่อมเนาะจ้ะ
อันนกเมื่อมาแล้วไม่นอ
<laughs> คาเลยอันนี้ก็ดี
อ้วนถ่ายทอดสดนั้นน่ะ
อืม
<laughs> คนดูเจ็ดคนแล้วสวัสดีจ้า
คนดูจะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อปีใหม่นี้ป้าอ้อยก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้ะเนาะครอบครัว
เออ
อะไรป้าอ้อยเว้าบ่ปิ่น
อืม
วันนี้คีบขึ้นไหลแรก
ในคลิปในคลิปไหลแลดๆเด้แต่ถ้าเว้าแบบถ่ายทอดสดเห็นหน้าป้าอ้อยเว้าบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ
น้องอ้อยอยากอาย
ให้น้องหญิงตอบคอมเมนต์ให้ได้จ้ะเนาะไอ้น้องหญิงเป็นคนถ่ายให้ป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะอันใดบ่ดีก็ขอให้มันทิ่มไปกับปีหกหกเนาะจ้ะหกเจ็ด
ตาม
อืม
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ
ตลอด ลูกสาวแม่ตุนสดใส
<laughs> ลูกสาวแม่ตุ่นสดใสงามเบิดทั้งสามจ้ะลูกสาว
ลูกสาวทั้งสามเด้อ
<laughs> คนหนึ่งพูนทำงานอยู่นะ
เออ น้องทำงาน
ป้าอ้อยตำใส่มะกอกนะจ๊ะ
ใส่หลายๆลูกมะกอกแม่แซ่บ
ตามมานานแล้วรจนา
<laughs> รจนา
สาวอ้อยคนสวย
สาวเป็นคนสวย
สาวอ้อยคนสวย
แห่งบ้านดงสางว่ะแม่จันลาขี่รถเข้าในบ้านคุณเด้อจ้ะ เอฟ ซี ป่นกุ้งตำใส่มะกอก
มันไปหลายแท้
แซ่บ
อืมอ่อมเนาะค่ะ
อยู่หั่น
น้องหญิงเฮ็ดอ่อมไปนำเนาะ
อ้อมอหย่าง อ้อมอย่างนี้ยัง อ้อมไก่เหรอ
เออ
อ่อมไก่น้อย
อืม อ้อมไก่ก็ไม่แซ่บ
พอแล้วปิดไฟ สวัสดีคนดูทั้งสิบแปดคนนะจ๊ะ
โอ้ยสวัสดี
เออ
น้องอ้อยกลับ
ทุกคนเลย
กล้วย
มาเที่ยวเหรอจ๊ะ
จ้า จ้า กลับมาเยี่ยม พ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะจ้า กลับมาได้หลายมื้อแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นป้าอ้อยกลับไปสุรินทร์ต่อนะจ๊ะเนาะ
แม่ว่าสิไปสุรินทร์เด้อ
เพราะว่าป้าอ้อยมาถึงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
ขาตั้งกล้องอยู่ใส่เนาะ
อยู่เฮือน พุ่นน่ะกูเก็บไว้อยู่พุ่นน่ะ
ไปทิ่มอาวุธไว้ใส่วะ
ไปที่มาวุธไว้ใส่ ป้าอ้อยก็บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ มานี่ก็ให้น้องหญิงสอนป้าอ้อยเฮ็ดบ่เป็นหรอก เอฟ ซี ทุกคนบอกให้ป้าอ้อยไลฟ์สดไลฟ์สดป้าอ้อยก็เฮ็ดบ่เป็นป้าอ้อยบ่ค่อยอันนี้ถนัดกับพวกโทรศัพท์ปานใด ได้แต่ อัดคลิปแล้วก็โหลดเลยเนาะจ้ะ
ใกล้แล้วแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว มันบ่เผ็ดเฮ็ดบ่เผ็ดย้านพ่อกินนำบ่ได้
เอามันผิดมันผิดบ่ได้เลยลูก
มาทำคอนเทนต์
พ่อกินบ่ได้
ที่ทุ่งนาซะ รจนา กิ่งแวะบุรีรัมย์ด้วย
<laughs> แวะบุรีรัมย์
บ้านแฟนอยู่สุรินทร์จ้า เฮ้ย เอาขาตั้งกล้องอยู่ในที่นอนมึงโยนเข้าไปเล่นนะเอาออกมาให้เขาดู
กูเพิ่งเห็นในเพื่อนพี่
เออ ไอ้ไม้เซลฟี่ของเขาไหม
แซ่บ
ใส่เบิ่งดูเป็นแต่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่ชิมดู ของยายอ้อยนี่
โอ้ เป็นแต่แซ่บแท้เนาะจ้ะตำกุ้งฝอยใส่ไอ้มะกอกเนาะจ้ะ
อืม เดี๋ยวชิมมึงก่อนเด้อ เดี๋ยวยายชิมก่อนเด้อลูก เอา
<laughs>
อือหือ
โหท่านได้ย่ำอยู่อื้อหือเลย
เยี่ยม บาเขาปากแล้วมันต้องรู้ไหน
แซ่บนะ
เยี่ยม
บ่บ่บ่เค็มกินเค็มอืม
โอ้
ชอบดูนะครอบครัวน้องหญิงจ้าขอบคุณค่ะ
ไปด้านแม่ก็ให้ลูกสองร้อยฉันนั่นแหละ นี่ร้อยห้าสิบ
นี่จ้าตำกุ้งของเฮาเนาะจ้าเนาะแซ่บๆหอมๆ
ป้า กุ้งเต้นเลย
การันตีโดย แม่ตุน
ยายตุน
แม่ตุ่นนะอิตะวัน เยี่ยม
การันตีโดย แม่ตุนเดี๋ยวจะคั่วกุ้ง นี้ใส่กับกุ้งฝอยไปเลยเนาะ
แม่น
เอาคือว่าสิเฮ็ดอันนั้นมันเฮ็ดบ่ได้เหรอ
กุ้งใช่ไหม อืมมันบด
อ้าแม่ลืมเอาแล้วเดี๋ยววันนี้
เอาอะไร
ก่อย
หนัง
เอาแม่ขึ้นไปเอาก่อยก่อน
อีคิว
ดีค่ะ คิวสวัสดีครับ
เออ
ตีดู
อันนี้น้องอีคิวเด้อค่ะเด้อคงจำได้เนาะ
โอ้โอเคแล้วแหละ
สวัสดีอีกทีอีคิว
ดีครับ
กล้องก็สิสั่นๆเนี่ยเด้อค่ะเพราะว่าเอ็ดกินไปพร้อม
น้องอีคิว แม่ไปเอาอันนั้นก่อน เดี๋ยวก่อยก่อน
อืมอืมอืม
จังหน่อยมืออื่นมันก็เริ่มไปสุรินทร์ไปหุ่นทำงาน
อีคิว
ไหนโทรศัพท์มันมันไม่ได้เอาไป ว่าเขาอยากกู้เขาก็มาเลยเท่าอ่ะสัน
คุณผู้หญิงคุณ
เฮ็ดหยัง
อีคิวอะส้ม
ฮะ อวยลูกก็เป็นยายตุนว่าซั่นช่วยลูกหายอดวิวว่าซั่น
อะไรนะ
อวยลูกก็เป็นยายตุนช่วยลูกหายอดวิวว่าซั่น
<laughs>
เอายายซิมเบิ่งดู
ก๋วยเตี๋ยวใหญ่
ไม่เวลา
อ่อมโนะไอไก่น้อย อืมเสียบถ้าหญิงทำกับข้าวอร่อยมากเลยจ้ะ
เฮ้
เอฟ ซี
แซ่บละติ
แซ่บอีหลี ทำกับข้าวอร่อยที่สุด
เอฟ ซี ลายตาแล้วตั้งไว้เนี่ย
อ้วนเอาไฟแช็กมาจุดยังไง ว้าว ของอร่อยของเรา
เข้ากล้อง
แล้ว เชฟ <laughs> เชฟอ้วน เมื่อวานนี้เชฟอ้วนทำหมูกรอบกับผัดหมูเนาะจ้ะแต่ป้าอ้อยไม่ได้ถ่ายลงคลิปเลย ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปไอ้นั้นอะ ทำหมูกรอบ
กุ้งเหรอ กุ้ง
คั่วกุ้งให้เด็กน้อยกัน อ้วนหนูไม่ได้ไอ้นี่นะหนูไม่ได้ทำกุ้งแช่แล้วนะคั่วเลยนะ
ก็
อันนี้เป็นกุ้งนะจ๊ะที่ซื้อมามื้อนั้น ยังคั่วบุเบิดคั่วให้เด็กน้อย
มันมืด
กับแกะให้พ่อตะวัน
มันมืด
ฮะ
ย้อนแสงมืด
ย้อนแสงเหรออ้วนก็ถือให้หนู หาแสง
หาแสงเหรอ
ตอบคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์มาน่ะ
ตอบยังไง
ตอบ อ่านแล้วก็ตอบด้วยไง อ้วนก็ตอบไง ก็พูดตอบ เชฟอ้วนเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะจ๊ะ คือที่เห็นที่ เอฟ ซี เห็นแหละเชฟอ้วนบ่ค่อยเว้า ก็สิคั่วร่วมกันเลยเนาะจ๊ะกุ้งอันนี้ก็กุ้งฝอย แก๊สจะหมดแล้ว เร่งบ่ค่อยขึ้นเนาะ
ต้น
ดีครับ
เดี๋ยว
โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ
ได้แล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้กลับสุรินทร์แล้วจ้ะอีคิวก็จะเหงา อีคิวก็จะเหงาบ่มี บ่มีป้าอ้อยป้าอ้อยก็มาเล่นน้ำจักมือแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหกมื้อแล้วจ้ะ หกวันแล้วป้าอ้อยมา พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปสุรินทร์วันที่สองก็จะได้ลงกรุงเทพนะจ๊ะ ลงกรุงเทพวันที่หนึ่งถึงวันที่สอง กุ้งสวยสวยแต่เอามาแช่ตู้ได้สองวันแล้ว หัวมันเริ่มจะไอ้นี่แล้วก็เลยทีแรกว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ๊ะ กลับมาบ้านเถอะถ่ายอีคิวก็ได้ <laughs> อ๋อป้าอ้อย ป้าอ้อยขอเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้เรายังหาหาเงินได้อยู่กับป้าอ้อยก็เลย ขอเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะส่วนคลิปกับให้แม่จันลากับน้องตั้งเพิ่นถ่ายเองเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็อาจจะได้มาถ่ายแต่เวลากลับมาบ้านหรือเทศกาลเนาะจ้ะเนาะ อาจจะบ่แบบ ถ้าจะแบบว่าลาออกจากงานประจำมาถ่ายคลิปมันก็ถ่ายมันก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่าป้าอ้อยยังเฮ็ดงานได้ป้าอ้อยก็ขอเฮ็ดงานก่อนเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดคลิปก็เป็นแบบเสริมไปเนาะจ้ะ เราก็ทำแบบอาชีพเสริมของเราไปเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของเรา YouTube ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆมันก็ได้เยอะกว่างานประจำจ้ะแต่ว่า คือว่าแล้วเนาะจ้ะป้าอ้อย ยังอยากเฮ็ดงานแบบนี้อยู่เนาะจ้ะเนาะ น้องอีคิวก็จะขึ้นฮอดป้าอ้อยแล้วบ่าย อยู่กรุงเทพป้าอ้อยก็บ่ค่อยมีคอนเทนต์นี่อย่างหรอกมีก็จะมีแต่ทำกับข้าวเนาะจ้ะให้เชฟอ้วนเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะถ้าอยู่กรุงเทพเนาะ ใช่ไหมครับ <laughs> ล้างหน้าหรือยังตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันหรือยัง
นั่ง
ป้าอ้อยอาจจะบ่ได้อันอันนั้นนะจ๊ะบ่ได้ตอบคอมเมนต์ไล่ตอบคอมเมนต์เบิดเนาะเพราะว่า
อืม
ป้าอ้อยบ่มีโทรศัพท์เบิ่งป้าอ้อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคือเครื่องนี้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปก็สิลองไลฟ์สดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนดูๆอยู่จ้ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ อีคิวเปิดเอากับข้าวในตู้มาให้ป้าเร็ว เปิดออกมาลูกกับข้าวป้าจะอุ่น
ได้เลย
อ้วนเปิดกับข้าวมา ให้อีคิวเปิดไม่ได้กินนะ
อืม
ก็จะอยู่อย่างนั้น
แม่แม่
คุณนะก่อนค่ะ ปีใหม่แล้วป้าอ้อยขออวยพรทุกคนเนาะจ้ะเนาะ
รู้
แบบยังไงอ่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนป้าอ้อยในตอนนี้นะจ๊ะ <laughs> เหมือนป้าอ้อยในตอนนี้เริ่มจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะจ๊ะเนาะ
ถ่ายน้องไอคิวบ่อยๆนะ
ฮะ นู่น อีคิวคุยกับป้าป้าเร็ว
สวัสดีครับ
คุยกับป้าป้า อีคิวก็จะอยู่กับแม่ตุ่นเนาะจ้ะแม่ตุ่นน้องหญิงเนาะจ้ะเนาะ
ครับ พ่ออีกไปอ่ะ
หืม
โอเค
ป้าอุ่นกับพ่อ
รับออก รู้แล้ว
ปุ่นไปคุยกับป้าป้าไปลูก
แล้วก็ป๊าป๊า
คุยกับป้าป้าเอซี ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
หนาวไหม ฮะ
หนาวไหมลูก
นะ
ตอบดังๆ
หนาวครับ
หนาวครับ
นะ
บอกดีๆลูกหนาวครับ
ตอบดังๆ หนาวครับ หนาวครับ
ต้องตอบคอมเมนต์ด้วย
ไม่
เอาเร็วเลย ถือไปดูถือไปอ่าน
อ๋อแม่ขวัญยังบอกกลับมาง่ายด้วยจ้า เอฟ ซี จ๋า อีคิวโตเป็นหนุ่มแล้วจ้าสูงกว่า <laughs> สูงกว่าป้าอ้อยแล้วก็สูงจะเท่ากับลุงเพิ่มไปแล้วนะจ้า อยู่นะน่าสงสารรจนาจ้าขอบคุณจ้า อีคิวโตเป็นหนุ่มแล้ว
ถือไปโน่น
นู่นนู่น
ถือไปโน่น
ครับผม อีคิวโตเป็นหนุ่มแล้ว เอ้า คือพากันแตกหนีเบิร์ดล่ะ อืม กุ้งฝอยพ่อเราไปดักตุ้มเนาะจ้ะเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเนาะ พอหวันไปดักกุ้งมาเมื่อเช้านี้ก็มาปล่อยควายออกจากคอกแล้วก็ไปแต่เช้าเนาะจ้ะ ป้อยออกลุกขึ้นมาจูดขยะพอดี เสร็จแล้ว ให้กำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าที่มีให้กับป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วอุ่นป้าอ้อยอุ่นกับข้าวอีคิวลงไปลูก
นี่หอน ใช่มือ นี่มืออยู่
อันนี้ก็อุ่นแกงส้มต่อ ป้าอ้อยเว้าบ่เก่งเนาะจ้ะตอนหน้าแบบ ไลฟ์สดแบบนี้ป้าอ้อยกับบ่ค่อยถนัดเนาะจ้ะอันนี้ป้าอ้อยไลฟ์ครั้งแรกเลยเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวเราอุ่นแล้วเอาไปไว้ทางนู้น
โอ้ย ไม่เป็นไร
อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ พ่อหวันเพิ่นไปสูบน้ำใส่หน้าปังเนาะจ้ะเพิ่นฮักมาก็พากันมาแกะปอกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เทใส่เลยนะ อ้วนเทให้หน่อย
นี่แหละตกไปตายนะ
เอาไปทิ้งเลย มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคนมากินข้าวกับป้าอ้อย ป้าอ้อยว่าสิตั้งกล้องกินข้าวจักมื้ออยู่เนาะจ้ะ <laughs> แม่จันลาเพิ่นว่าคือบ่ตั้งกล้องกินข้าวนำกันแน่เพิ่นว่าป้าอ้อยบ่มีขากล้องนี่อันนี้ขากล้องน้องหญิงเพิ่นเอามาให้เมื่อกี้นี่เนาะจ้ะ
ปวดปวด
เมื่อคืนเมื่อคืนคืนก่อนพากันกินข้าวเต็มวง อยู่หม้องนี้ละจ้ะแต่ป้าอ้อยก็บ่ได้ถ่ายเนาะเสียดายอยู่ที่บ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งตอนกินข้าว แก๊สเราจะหมดแล้ว อืมแม่จะกลับมายังน้องอีคิวยังเนาะจ้ะเนาะน้องอ้อยกลับมาเที่ยวเหรอจ๊ะป้าอ้อยกลับมาเที่ยวเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ และบุรีรัมย์ด้วยนะรจนาบ้านแฟนพี่ก็อยู่สุรินทร์จ้ะ <laughs> อยู่สุรินทร์คือกันเนาะจ้ะ เออ รอพ่อขึ้นมาจากทุ่งแล้วก็จะพากันกินข้าวนะจ๊ะ แกงส้มอร่อยอร่อยของเรา ส่วนนี่ก็เสียดายทิ้ง เดี๋ยวนี้อุ่น นี่อุ่นไอ้ไอ้อะไรนะ หมูเอาไปตากตรงไหน
อ่ะก็นี่แหละ
เอาไว้บนหลังคารถได้ไหม
อืม
กระบะเลย
โน้ตดินอะไรฝุ่น จากแถวนี้
ตากหลังคาเลย
ฝุ่น
อีคิว <laughs> นี่เราจะเบิ่งเบิ่งโลดป้าอ้อยกับอีคิว หันกล้องมาหน่อย ดู <laughs> ป้าอ้อยเพียงนี่อีคิว เมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนนี่ก็อาบน้ำให้เพื่อน <laughs> ยังสั่นเด็กน้อยสามขวบสี่ขวบเรื่อง สูงกว่าป้าแล้วป้าได้หนีอันบอเลย นะ คิดฮอดป้าเหรอ
เออ
คิดฮอดสำได้
พี่
<laughs> คิดฮอดสำพีนะจ๊ะนะ แม่จันลาเข้าในบ้านยังบ่ออกมาเลย สงสัยที่ไปเฮือนย่าเพื่อนเนาะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยกับน้องอีคิวขอโตลงไลฟ์ก่อนเนาะจ๊ะนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไปเฮ็ดอย่างอื่น <laughs> ต่อเนาะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยกับ มาเร็วลูก มาลาลา เอฟ ซี กันก่อนเนาะจ๊ะเนาะ มาเดินเข้ามา ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยกับอีคิวขอลาตัว <laughs> ขอลาตัว ขอตัว ลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ใช่จ้า น้องสูงกว่าป้าอ้อยแล้วจ้า